เอาละครับทุกคนก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับ ผมก็มีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ ก็คือ Tsunami Shop นะครับร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผม ก็มีรับบริการกด game pass แบบอันนี้ Fighting Simulator นะครับ แล้วก็มีบริการกดผลและ game pass ใน map Blox Fruits นะครับผม แล้วก็มีบริการกด game pass ใน map Bed Wars นะครับผมนะ แล้วก็ยังมีบริการรับฟาร์มนะครับ rate 10ทุกอย่างนะครับผมนะ แล้วก็มีการขายเอตันด้วยนะครับผมสำหรับร้านนี้เนาะก็ลิงก์อยู่ตรง description นะครับผมสำหรับใครสนใจนะครับ ไปดูคลิปกันต่อเลย เอาละครับทุกคนนะครับผมซียูนะครับในวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ bypass นะครับผมนะ ก็วิธีการ bypass นะครับก็คือการเข้า Discord ผมมาก่อนเลยนะครับผมนะ จากนั้นนะครับผมก็เข้ามาเสร็จหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ทำการเข้ามาที่บอท command นะครับผม ซึ่งวิธีการ bypass ก็คือ i bypass นี้ครับผมแล้วก็ใส่ลิงก์ไปนะครับ แต่ว่าคือถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราทำ i bypass แบบนี้แล้วก็ใส่ลิงก์ไปนะ มันก็จะส่งมาในแบบนี้นะครับผม มันจะไม่มีแบบplease check your dam อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าวิธีการที่ง่ายๆก็คือทำการครับคลิกขวา แล้วก็ดูโปรไฟล์ แล้วก็กดส่งข้อความ แล้วก็ทำการi bypass จะดีที่สุดนะครับผม i แล้วก็คำสั่งเพิ่มเติมครับก็คือ i help นะครับ ก็จะรู้คำสั่งทุกอย่างนะครับ เช่น i cnl นะครับ แล้วก็โชว์อะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็i ping อะไรนะครับ ก็แนะนำว่า i bypass ทำการแล้วก็ส่งลิงก์ไปนี้นะครับ มันก็จะเด้งมาใน dam เราแล้วก็ทำการกดเข้าไปเลยนะครับผม จากนั้นก็ทำการอะไรก็ว่าไปนะครับผม คือในกรณีนี้เช่นแบบ คุณจะเอา key can l นะครับ แต่ว่าอะไรต่างเนาะ แต่ผมก็แนะนำให้ทำมืออยู่ดีนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมีลิงก์ can l ที่เป็นลิงก์ของมันเราไม่สามารถ bypass ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดู หรือว่า by ได้วะ ไม่รู้นะครับ ไอ้ bypass ไม่ได้ใช่ครับผม ก็คือมัน support แค่ ตัวลิงก์นี้นะครับผม เนี่ยที่เป็นแบบ เนี่ย ที่มันเป็นอันนี้นะครับผม ก็ เนี่ยอันเนี้ย นะครับมา support แค่นี้เนาะ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ เช่น เอาอันนี้แล้วกัน อ๋อ เอาหายไปเลย ลองดูใหม่แบบชิบชิบชิบ อ๋อ นี่จริงด้วย <laughs> เฮีย นี่ครับผม นะสคริปต์นะครับ บางสคริปต์ก็มันต้องมาเอาในนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ต้องกดข้ามโฆษณาอะไรเปิดการแจ้งเตือน แล้วก็ดูอันนี้นะครับ แล้วก็กดอีกอะไรเงี้ยนั่นเราเสียเวลานะครับ ถ้าหากมันแบบ ถ้าหากพูดง่ายๆ ถ้าหากเป็นคนขี้เกียจจริงๆ <laughs> นั่นแหละ เห็นไหมครับ แล้วมันจะให้แล้วก็อีกอย่างนะ ถ้าเป็นสคริปต์ที่มันเป็นไฟล์ แบบ ลิงก์เพนวินนะครับ มันจะให้เราดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ทำการ launcher แล้วก็ next แล้วก็ skip all นะครับ แล้วมันจะให้เราเปิด open เลยเปล่า แล้วมันก็จะขึ้นหน้าลิงก์นี้อยู่ดีนะครับ แต่แนะนำว่า bypass ดีกว่า เพราะว่าเราจะไม่ต้องโหลดอะไรนะครับผม นะครับ ซึ่ง ทุกคนก็สามารถที่จะ ถ้าแบบ อย่าไปส่งข้อความส่วนตัวเหมือนผมนะครับ แบบไม่มีใครรู้ว่าเรา bypass ลิงก์อะไรไปนะครับ ก็กดเข้ามาที่ Discord Community CPU Community นะครับ แล้วก็ทำการดูบอท bypass V2 ตัวนี้นะครับ คลิกขวาดูโปรไฟล์ แล้วก็ส่งข้อความ แล้วก็ทำตามในคลิปที่ผมบอกแล้วนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ผมก็แค่นี้ครับผมนะ ก็ คลิปหน้าจะเป็นการแจกสคริปต์หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม เพราะว่า ตอนนี้ก็ ไซเนฟเอ็กมันจะบิดหนีแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> มานี้นะผมก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย